ติดแกรม นะเปิด
น่าจะหลับสบายนะ
ได้ไหม
อืมเป็นของพี่มูปื้มมูนี่เอง
โอ้
โอ้ย
ติดแกรมมากเลย เด็กติดแกรม
ไอ้ยะ อุ้ยสีนี้ของจริง
เอ้า ไม่แขวนลืมไม่แขวนที่
ใช่ไหม
เราใส่ได้ไหม ถ้าเราใส่แล้วจะ
ก็บอกให้เขาปูผ้าเขาก็ไม่มา
ไม่ใช่หมายถึงว่าเผื่อเราแบบโยนไปไงก็ยังไม่ต้องเก็บก็ได้มันยังรีวิวกันอยู่เลย
ใช่
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
แท็ก
อ่ะปะปะ
ตามลูกค้าก่อน
สวยปะ
47แล้วเนี่ยพี่47ขอบอกก่อนนะว่ามีจำนวนจำกัดมีของน้อยเปิดเพราะว่าอยากเปิด เดี๋ยว หนูล็อกไว้ให้นะคะครั้งหน้า ต้องบอกฉันด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่งั้นฉันไม่รู้
ลืมเขาทักมานั่นน่ะ ทักมาไม่ใช่หรอ
พี่เชื่อหนูไหมว่าฝนตก หนูรีวิวท่ามกลาง
สายฝน
สายฝนเลยนะ ตอนนี้แต่ว่าหนูอะเปิดสเวตเตอร์นะมันอากาศเหมาะอยู่นะ
แต่ ไปที่สเวตเตอร์นี่มันจะขายได้สำหรับคนไปเที่ยวนะปลายฝน
ดีอยู่นะ
ยังไม่ใช่ปลายฝนเนาะ
เปิดรีวิวสเวตเตอร์ oversize มาเด้อมาเด้อ บรรยากาศแบบนี้มันเหมาะที่จะเปิดสเวตเตอร์
เดี๋ยวจะให้ชม
oversize oversize
ราคาเท่าไหร่นะ
4,000 บาท อุ้ยเห็นเขาขายกันอยู่ตั้ง 4,500 นะ
เฮ้ยแต่มันสวยนะ
ทำไมฉันขายแค่นี้ละ 4,000 บาท
มันสวยนะพี่มันสวยนะมันโอเคอยู่นะเนี่ย
มันหายากพี่ <laughs> มันไม่ใช่อะไร มันหายากอ่ะ มันไม่ค่อยมีมานะใครก็อยากจะได้แต่ oversize กันนะ ส่วนมากมันก็จะมาธรรมดานะ มีจำนวนจำกัดใครจะเอารีบเอา หมดแล้วหมดเลย
พี่เห็นอะไรหรือว่าพี่เห็นสีชมพู
หมดแล้วหมดเลย
อืมอันนี้สวยว่ะ
เปิดก่อนเลยนะดูจัง
ซิปสวมเหรอ ไม่รู้
เออลูกลุกไม่ถูก แล้วแต่ บางลูกก็มีคอกลมด้วยบางลูกก็มีฮูดนะแต่นี้ก็ฮูดฮูดฮูดนะ มันฮูดเลย เอาสีดำนั่นมาหน่อยเมื่อกี้พี่เจนจะดูนะพี่เจนสีเทานี่น้องฮูด สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเข้ามากันเร็วเข้ามากันเร็วเร่เข้ามามาดูสเวตเตอร์เร็ว สวยๆแบบนี้โอ้โห ตัวนี้อะ
เอ้ยตัวนี้มัน
ตัวนี้แหละพี่ที่เขา ตามหา <laughs> กอด รีบด่วนมีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ
เออ หล่อจริงๆนะพี่ สองตัวนี้
F เองได้ไหมเนี่ย F เองได้ไหมเนี่ยฮะ
หล่อจริงนะพี่หนูก็ว่าหนูเห็นอะไรแบบคลีน
โอ้
พี่ รับไหมรับไหม พี่หล่อสี
คือฉันขายราคาแบบ ถูกมากนะเอาจริง เอาไปเท่านี้แหละพี่ กันเองรู้จักกัน อีกแล้วเหรอ <laughs> รู้จักกันอีกแล้วเหรอโอ้โห สวยๆเลยว่ะขายจำกัด
ขอบคุณนะ
ในฐานะที่เรารู้จักกัน 4,000 พอ oversize โอ้โห
หล่อมากอะ
พี
โอ้โหใช่ใช่ขึ้นมาอีกแล้วมึงนะ
่ โอ้ ในฐานะที่เราเป็นคนรู้จักกัน
ใครอะใครอะใครพิมพ์อะไรมารับไม่รู้ก่อน
ใน ฐานะที่เราเป็นคนรู้จักกัน
ไหนคะ
มาสั้น 4,000 บาทจ้ะ oversize นะ หูพี่
โอ้หล่อจังเลยอะโตตัวเนี้ย
แบบ อันนี้คือสองตัวเป็นแฝดกันนะแต่แค่คนละสี เนี่ยเป็นแบบเนี่ยหนูไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรมันเป็น NFL อะ
มันเหมือนเสื้อรักบี้ป่ะวะ
เป็นทีมอะ Old Time Hockey อ๋อเป็นทีมเป็นฮอกกี้
เออฮอกกี้
oversize นะไซส์ใหญ่ทั้งลูกเอาไป 4,000 สวยมาก หายากนะจ๊ะบอกก่อน oversize นี่หายากนะเนี่ย อันนี้คือทีมฮอกกี้มาสองตัวเลย คนละสีที่ไม่เอา เดี๋ยวไปแขวนข้างหลังนี่45ค่ะงาน US 45 โลค่ะ สวยมากใช่ เนี่ย ใครรับพิมพ์รับมานะ จริงๆนะพี่หนูบอกก่อนนะมันไม่มีของเลยแล้วมันมีของน้อยจริงไม่อยากเปิดหรอกแต่ว่า
แกก็ยังไม่ตัดเหมือนหนูเลย
ลูกค้าถามหา ลูกค้าถามหากันเยอะอะก็เลยเปิดให้เกลยูคอตตอนป้ายเหลืองมี มิกค่ะ น้องมิกค่ะใครรับรีวิวพิมพ์นะรีวิวได้คนเดียวนะคะ
พิมพ์
น้องทิมมีซิปหน้าด้วยนะ ซิปสวมนะคะ งานทิมค่ะพี่เกรด A ไหม A ค่ะสะอาดค่ะพี่ สะอาด งานสะอาดงานโดยรวมสะอาดแล้วกัน
อ่ะอันเนี้ยโต สวยมากเลย
หู
โอ้โห
แต่พิมพ์ไม่มีใครพิมพ์รับมาจริง รับรีวิว โหพี่ น้องทอม คือหายากนะหนู แบบ มีน้อยมากอ่ะมันมีจำนวนจำกัดมากๆนะคะโหดูด้านหลังค่ะ มันมีจำนวนจำกัดมากๆเลยนะคะสำหรับงาน oversize นะ จริงๆอ่ะถ้าหนูเก็บไว้อีกหน่อยนึงนะแล้วก็ขายช่วงปลายปีนะหนูขาย 4,500 ได้นะพี่ อันนี้หนูให้ราคาแบบ หน้าฝนไปเลย
อ่ะอย่าเพิ่ง
ขายก่อน
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
ขายก่อน หนูขอขายก่อน หนูขอขายราคานี้ก่อนแล้วกันใครเอาได้เอานะ
พอยังหนักไหม เป็นไร
ใช่สวยอ่ะอยากได้อ่ะ งาน47ค่ะพี่งาน47
พอไหมเอาอีกไหม
โหพี่งาน
เอาสลับสีไปเลยปะ
ดาร์ทค่ะ ดาร์ทค่ะโอ้โหซิปสวมรวมนะไซส์ใหญ่ล้วนนะคะโอ้โหน้องฟรีค่ะ น้องฟรีค่ะ โอ้โห น้องดาร์ทโอ้ใครเอาเอานะพี่ไม่พูดเยอะ ของมีไม่เยอะด้วย โอ้โหน้องภูค่ะ ภูน้องภู โอ้แพทเธอเอาสีเหลืองมาก่อน
อันนี้เอาไปเก็บทีละ
คนลำเอียง
เธอดูดิเธอดูสีเหลืองดิ ผ่องมาก
แล้วไง รอบพี่เจนเนาะ
พี่อยากได้สีเหลืองอ่ะ
พี่เจงถือว่าเอาเถอะแพท
ขอใส่ก่อน แป๊บนึงขอใส่ก่อน
เดินไปวัดแป๊บเดียวก็ได้แล้วสีเหลืองอะ
อันนี้ก็เรา
น้องดาร์ทงาน
ไม่ได้ ชอบสีอ่ะ
แถบค่ะซิปหน้า
ไม่มีสี
โอ้ NFL หล่อมากนะครับตัวนี้ NFL ครับ โอ้
ครับ
ไหนปัก ไม่มีใครรับ ซื้อเองซะมั้งเนี่ยซื้อใส่เองซะมั้ง
เอาสิ อันนี้ถ้าชอบสีเฉยๆไม่ออก
ซื้อใส่เองซะมั้งนะเนาะ <laughs> ซื้อใส่เองซะมั้ง
หาอันนี้เพชรตัวนี้สวย
ใกล้หนาวแล้วด้วยเดี๋ยวจะซื้อใส่เองซะเลย
ชอบครับจัด
เออเนาะพี่เจนเนาะ
อืม
ซื้อใส่ เองซะมั้ง <laughs> โอ้ยสีม่วงค่ะ อ้าวทำไมแขนเป็นอย่างงี้ แป๊บหนึ่งนะพี่ เอาไป 4,000 พี่ชายเล็ก หน้าหนาวอาจจะ 4,500 นะหนูบอกก่อนนะ หน้าฝนหนูเอาไปหนูให้ 4,000
เอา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 
แต่ขอใส่สีนี้ก่อน
อ่ะอ่ะ
สีเหลือง
อยากใส่เหลือเกินสีเหลืองพี่
ขาวดำใส่ ไม่ได้เลยพี่
นี่ไง เอานั้นมาเลยพี่เจน
สีเหลืองนี่คือสีแบบที่หนูแบบ
เอาบานาน่าของรถเขามา
อยากได้
รถเขามา
จอดเป็น background ข้างหลังอ่ะ
เออ
ชอบเลยเธอใส่
ระหว่างรอหมูใส่ พี่เจน
แล้วมันพองมัน
เอาอันนี้มา ใส่ ผมเลยผม
อุ้ย
ไม่ต้องผมไม่ใช่ทรงนี้
อะไรนะ
ผมต้องไม่ใช่ทรงนี้ไง
สวย โอ้ยพี่ใส่สีเหลืองแล้วมันพองมากเลยดูดิขาวมาก
ขนาดฉันอยู่ใกล้ฉันยังแบบ
เออผ่องไปถึงเธออ่ะดูดิเอา โห
ว่าเธอผ่านวัดไหมล่ะพวกเนี้ย
อันนี้เป็นเกรดอะไรงานสวยพี่ชายเล็กสะอาด
ชอบร้านเรียกหาบ้างไหม
ถ้าพี่ชายเล็กชอบหนูแนะนำให้พิมพ์คำว่ารับรีวิวมาเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวนี้เลยนะพี่
จริง
อ่ะจริง
สวย หนูเปิดรอบที่แล้วอ่ะมันมีคอกลมด้วย มันเป็นรวมทั้งฮูดทั้งคอกลมแต่หนูเปิดรอบเนี้ยหนูเจอแต่ฮูดพี่
ๆเป็นฮูด
หนูบอกมาเลยนะว่าหนูไม่รู้จะพูดว่าอะไร <laughs> 3ตัวข้างหลัง เอ้า ก็ใช่ไง กระสอบนี้เหรอเพิ่งมาใช่ ออกสื่อได้ปะเนี่ย เรียกไปเถอะพี่โก้ <laughs> พี่โก้สเวตเตอร์ฮูดนี่ไงที่หนูใส่มันเป็น oversize อยากดูใช่ไหมพี่โก้เพิ่งมาใช่ไหมได้ดิ พี่โก้สายนี้อยู่แล้วมันเป็นทีมฮอกกี้
ฮอกกี้
โอไทม์ฮอกกี้ มันมาด้วยกันหมดเลย
เออแล้วมันมาอยู่ในกระสอบเดียวกันหมดเลยนะ
ใช่ มันมา3ตัวเลยพี่
เอามาช่วยถือ
หล่อจัด นี่มันมาทั้งหมด 3 ตัวเลย
ต้องเอาอันนี้ไว้ข้างบนเปล่าเธอ
อยู่ในกระสอบเดียวกันนะจ๊ะ เท่มาก
อันเนี้ยสวย
พี่โก้ว่าได้ราคาปะอันนี้คือหนูไม่ใช่สายนี้หรอกแต่ว่าหนูคิดว่าได้เพราะมันสวยจริงๆ แล้วแต่นะ อ่ะแพทเอาไปแขวนให้ฉันเลย เอาวันนี้ไว้ตรงกลางก็ได้มีไว้ประกบสองข้าง เอาสีเหลืองฉันจะเอาไปแขวนอยู่เดี๋ยวฉันยืนใส่ก่อน สีดำคลาสสิก ดำดำพื้นพื้นก็มีนะคะ เอาไปหมด มีสีฟ้านี่กัน ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิว ตัวละพันบวกเอาอีกแล้วพี่โก้อีกแล้วนะ อีกแล้วนะ F แล้ว <laughs> สายเขาอะเนาะ สายนี่เขารู้กันเนาะ นี่สีนี้ก็สวยค่ะ สีฟ้างานปักต้องเอาไปคัดแยกอีกทีนะลูกค้านะ จริงๆสเวตเตอร์ฮูดอะต้องเอาไป clean นะ มันถึงจะสวย 47 มาตัวที่2 47 47 มันมีซิปด้วย ซิปหน้าด้วย แล้วก็แบบสวมนะคะ นี่อันนี้ก็สวยนะเนี่ย แต่ไม่แขวนได้อยู่แขวนโชว์ <coughs> นี่สีดำแบบสีดำคลาสสิกมากเลย ใครรับรีวิวได้ทุกตัวนะ
เอาแบบนี้ซิปหน้ามาก็ได้
ซิปหน้า ไซส์ใหญ่ล้วนนะคะ ไซส์รวมก็มีนะ ลูกค้านะ สเวตเตอร์ฮูด ไซส์รวมเราก็มีนะคะ แต่วันนี้ขอเปิด oversize หน่อยเพราะเดี๋ยวจะ
นี่อันนี้สวย
ไอ้นี่ลูกค้าดู และ จะเริ่มขายแล้วพี่หนูเริ่มขายสเวตเตอร์ฮูดจริงจังแล้วนะ <laughs> จริงขายทั้งปีแหละ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้แบบ บูมเท่าช่วงปลายปีเนาะ สำหรับสเวตเตอร์ฮูดนะคะ
หน้าของเขาอ่ะ
มีขายทั้งปีเผื่อใครอยากสั่ง มีเริ่มต้นตั้งแต่ 2,900 บาทเลยนะคะสำหรับสเวตเตอร์นะ ใครรับลูกนี้มาพิมพ์มาเลยนะพี่เอ้ย สวยจริงบอกก่อน เฮ้ยสีดำสวย สวยสวยตึงๆเลย สวยๆเลย ไปดูตึกแดงใช่ใช่ตึกแดงอะได้แน่แหละ ราคา มาแล้วใครจะเอาไปขายที่ตึกแดง <laughs> ขายออนไลน์ก็ได้เนาะโก้เนาะแบบไลฟ์สดเงี้ยเนาะ สีพื้นนี้ก็สวยนะสีพื้น minimal minimal ซิปหน้านะคะ ซิปสวมรวมเด้อ ตัวหลังตึงจัด พี่มันต้องไปลุ้นนะคือจริงๆปกติ หนูเปิดอ่ะหนูก็ไม่เคยเจอนะไออย่างเงี้ยด้านหลังอ่ะ หัวผ้าแต่ถ้าใครสายนี้จัดเลย ไม่ใช่สายนี้ก็จัดได้นะคะ งานหายากอยู่แล้ว oversize อ่ะ เปิดแต่ของ oversize เนาะพี่เนาะ เมื่อกี้ก็ขาสั้น oversize เนี่ย hood oversize ตันเลย เปิดแต่ของใหญ่ๆแล้ววันเนี้ย
เอาไป ก็มีพื้นๆแบบนี้ด้วยนะ
ของใหญ่ๆไปเลย สีพื้น
อืม
ใครรับพิมพ์มานะได้ทุกตัวนะคะแต่สีดำเยอะอยู่เลยใครชอบสีดำๆอ่ะพี่เนี่ย แต่สีดำสวยใส่แล้วแบบ สวย มันก็มีปะปนกันนั่นแหละค่ะกันนะคะ นี่สีสันก็มีเนี่ยเห็นไหมใส่เนี่ยสีเหลืองเนี่ย
อืม
สีแดงนี่ก็มี เนี่ยค่ะ สีพื้นเป็นซิป เป็นสวมมีหมดนะคะ
บางคนก็ชอบนะชุดหน้า
อันนี้คือใส่คลุมเด็กนักเรียนไปเรียนได้ ใส่แบบเดินทางเท่ๆไปรุ่นวัยรุ่นได้ สีนี้สวยแล้ว สีพื้นใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ ขอใหญ่ๆเลย โหเล็กซัดอะ สีดำเล็กซัดครับ
แต่สกรีนสวยๆนะจริงดูโอเค
ใช่ เท่ๆอะ ตัวนี้ L เล็กซัดค่ะ เล็กซัด เท่นะเล็กซัด
ถ้าเทียบกับอืม
ใส่ได้ทั้งชายและหญิงเด้ เดี๋ยวเรานับใหม่นะ พี่จำไม่ได้แล้วว่ามีอยู่กี่ตัว
หวี สีออกแนวแบบ คุมโทนดีจังเลย
วัยรุ่นเมกาครับวัยรุ่นเมกา สกรีนหน้าหลังครับตัวนี้สกรีนหน้าหลังครับ
อันนี้สวยอ่ะมีแท็กป่ะ แท็กขาว
ผู้หญิงก็ใส่ได้นี่สีชมพูจ้ะ โอ้โหตัวนี้มีบุข้างในด้วย
รู้สึกแบบเป็นฮูดหมดเลยเนาะเป็นหมวกเนาะ
ต้องซื้อหมดเลย ที่แล้วมีคอกลม ที่แล้ว นะเดี๋ยว ต้องถอดตัวนี้ก่อน
รับไหมล่ะพี่เจน แอป
รับอยู่
โทรศัพท์เขาอยู่ไหน รับไหม รับรีวิวไหม
หาก่อน หายากพี่หนูบอก หนูมีไม่กี่ลูกหรอกแต่ว่าหนูอยากใส่
นี่ไปสิคะลูกออกมาจากตรงนี้ค่ะ
แป๊บหนึ่งขอ เริ่มแขวนก่อน ได้
หืมแต่สามตัวด้านหลังนี่
สวยจริงนะ แค่หัวผ้า หัวออกไปตรงๆหัวนี้หน่อยก็
嗯，对，到上啊，到现在没法。
ขอเป็นไซส์ใหญ่นะ ถ้าจะเอาไซส์ธรรมดาก็มีนะคะ โหแต่สวยเยอะเลยอะ พอเป็นไซส์ใหญ่ปุ๊บมันแขวนยากนะ บังปะ จะบังนะ
ว่า แล้วผมต้องกรีดแบบ เป็นสตาร์
อยู่ โควิด โอ้โห เขาไม่มีเบรกเลยเนาะ หรือว่าเขาจะเป็นไอ้นี่ แป๊บนึงนะพี่นะขอเคลียร์หัวผ้าให้ครบก่อน
มุกอันนี้เธอ36ลูกชิ้นไปแล้วใช่ปะ
ใช่
ฮะ
ใช่
ต้องไปพรุ่งนี้ปะ
อะไร แต่ ไม่ได้ยิน มาคุยกับฉัน แป๊บนึงขอดูผ้าก่อน อยากมา ตามกล้องมาเลยจ้า กล้องมาดูหัวผ้าเลย ไปรับได้ทุกตัวนะคะหนึ่งบาท รับพิมพ์รับมาเลย ต้องคิดนานนะอันเนี้ย หายากจริง เดี๋ยว
อ่ะ
เคลียร์แล้วก็มีสี
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย เดินเข้ามา
เดินเข้ามาตกใจหมดเลย โอ้โหลูกค้าก็ยังรอเดี๋ยวผมรับเองอ้าว
ลูกค้ารอดูเอ้
พี่ชาไลฟ์ขอบคุณค่ะ
ย
มีเชิ้ตไหมมีพี่เชิ้ตอะไรดีวันนี้เพิ่งลงเชิ้ตชายป้ายกระทิง
ดู
ใช่ไหมเชิ้ตชายป้ายกระทิงหรือเปล่าพี่รอตัวนั้นไหม ถ้ารอก็ทักเลยมาแล้ว
โอ้ยเด่นมากเลยอะสามตัว
สวยๆเลยจ้ะ 4,000 นะคะ oversize ไซส์ใหญ่นะใครสนใจ cap เลย
มันไม่หมด
แคปไปพี่ โอเค ถอยห่างมันหน่อย อีก โอเคนะ
แคปเลยนะจ๊ะ
ป้ายมงกุฎ
พูด
ป้ายมงกุฎเขียวค่ะ